ยังอิ่มจนถึง
เออ
สวัสดี
วันนี้
สี่คน
ครับ
สี่คนพันสอง
วันนี้เจ้าชายเมามาก
คนละสามร้อย
คนละสามร้อยแต่ขอโทษเถอะ
แล้ว นี่มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนมีเพื่อนนั่งกิน
กุ้งแม่น้ำตัวเบ้อเร่อ
โชว์แซลมอนนะคุณ
และ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ค่ะ
เยอะมากแล้วเรียกว่าเครื่อง
เออ
ชื่ออะไรครับ
ดื่มไม่อั้น
อ่าคนนี้ชื่ออะไรครับ
โชว์
คือเรียกได้ว่าปกติ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เหี่ยวโล
ค่ะ
อันนี้คือจ่ายแค่สามร้อย
ชื่อเหี่ยวโล
เต็มที่กันเลยทีเดียว
ถูกเวอร์บอกไว้เลยว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ถนนคนเดินบางแสนถ้าเกิดว่าไม่ไปกิน
ชื่ออะไรถามจริง เหี่ยว เหี่ยว เหี่ยว
คุณจะคุยกับเขา
น้องเหี่ยว
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
คนละรายการ
คุณจะไม่ได้มาคุยที่นี่ไม่ใช่
นี่เราพ่อยายอยู่ที่ walking walking
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณครูไปกินเถอะไปกินเถอะ
เออเออลองไปลอง
สาวๆก็ไปช็อปกันหมดเลยทิ้งชายนั่งอยู่หน้าเวที
มันอร่อยจริงไปลองกันดูได้นะคะก็ เมื่อกี้บอกว่าอยู่หลังแหลมทอง
ใช่ค่ะ
นั่งอยู่หน้าเวทีคนเดียว
ตรงข้ามเซลล์ออฟฟิศของ Living Avenue นะจ๊ะ
เออนะคะก็ไปกันได้อร่อยจริงเมื่อวานต้องบอกว่าไปรอคิวนะ
นั่งอยู่หน้าเวทีครับ ก็มีเพื่อนมีเพื่อน เพื่อนรุ่นน้องเพื่อนรุ่นน้อง
รอคิว
เอ้ยเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไอ้นี่ไป
ชื่ออะไรชื่อยู
อะไรไปล่ะ
ชื่อยูกับเหี่ยว
หนีงาน
มีงาน
ครับ
หนีอะไรละฝนตกขนาดนั้นนะ
อ่
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกัน
คะเมื่อวาน
ค่ะก็ไม่ได้ขายของอะไรก็บอกไปเลยว่ามีมีผลการต่อเอ้ยไม่ใช่
อ้าวเดี๋ยวชนแก้วชนแก้ว อ่านะ
ก็ใครที่ไปกินแล้วก็เก็บไป
แซวเล่น
แจ้งถือชนแก้ว
เสร็จไว้นะ
เอ
พี่เดี๋ยวชนแก้ว
คะ
ออะไรแบบนี้ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะโอเคนะคะก็
ชนแก้วอาชน
วันนี้นะคะกิจกรรมมากมายขอบคุณหลายๆฝ่ายนะคะที่มาใช้
อ่า เออชนแก้วครับ
ค่ะ
พื้นที่ในการจัดกิจกรรมแล้วก็มอบความพิเศษให้กับชาวถนนคนเดินบางแสน
เมายัง
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวจะมีงานใหญ่ประจำปีอีกหนึ่งงานนะคะ
พอแล้วเมาแล้วครับ เหี่ยว เหี่ยวอะ
ค่ะ
ที่ชาว biker ชาวสองล้อรอคอย
เหี่ยวเมายัง ถือถือแกล้งเมาหน่อย
บางแสน Bike Week สองพันสิบสี่
ถือแล้ว เออเมายัง
ใช่แล้วค่ะเป็นที่รวบรวมนะคะรถสองล้อรถ
เมาแล้ว
ค่ะ
สองล้อดูดูเหมือนแบบนึกภาพถึงตุกๆแล้วอ่ะ
เหี่ยวเมาแล้วอยู่ก็เมาแล้ว
เราลอง
ไม่ใช่
เป็นเพื่อนครับเรียน
เล่นหนึ่งล้อ
เป็นมหกรรมไม่ใช่ยานยนต์แต่เป็นแบบจักรยานยนต์
เรียนเรียนมา เรียนด้วยกันมาตั้งแต่มต้นครับ
นะคะหลากหลาย
อ๋อ
มต้นแล้วก็
รูปแบบเลยค่ะที่ชื่นชอบต้องบอกว่าหลายๆคนที่ไม่ใช่แค่คนบางแสนนะ
เรียนตั้งแต่มต้นแล้วก็ มาเจอกันก็
ค่ะ
ทั่วประเทศเขาจะมารวมตัวกันที่งานนี้
คิดถึงกันนิดนึง แต่ว่า
ถูก
ถือว่าเป็นงานใหญ่และเท่านั้น
อาชื่ออะไรบอกเขาใหม่ชื่ออะไร
อืม
เดียว
ไม่พอรถสวยๆไม่พอ
เดียว ยู
คนที่บอกว่ารักรถไม่พอ
ครับ
ค่ะ
พริตตี้
เป็นเพื่อนกันครับ
แซ่บปะ
อือหือคุณค่ะ
คือไม่ไม่เคยได้เดินไปดูเลยค่ะ
ดูหน้าแดงมากเลย
ดิฉันไม่กล้าเดินจริงๆงานนี้ไม่รับนะ
ไม่ได้เมานะไม่ได้เมา
เอ้ยทำไมอ่ะเขาไม่จ้างหรือไง
เขิน
ไม่เขาไม่จ้างด้วยเอ้ยไม่ใช่คือแบบว่าต้องบอกว่าของเขาจริงอะไรจริง
เราเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะ
จ้
เป็นเพื่อนกัน
มาเต็ม
าอุ้ยนี่ขอเมาอีกเรื่องนึง
ใช่ป่ะ
อะไร
ได้ปะ
เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมต้นใช่ป่ะ
คันปากมากเลยอ่ะ
เรื่อง
เลยมาด้วยกันครับ
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
อะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอีกใช่ไหม
เดี๋ยวไม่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 อันนี้อันนี้ก็แบบ
พูดเลยพูดเลยพูดอะไรบ้าง
อะไร
ว่าเป็นเรื่องความสวยความงาม
อีกแล้ว
ความสวยความ
พูดอะไร ไปเต้นเนี่ย
ค่ะ
งามที่เขาบอกว่าใครที่อยากจะหน้าเด้ง
ไปเต้น เขา
เออ
หลายคนก็แบบฉันก็เป็นคนหนึ่งที่สรรหาคอลลาเจนทั้งชงทั้งดื่ม
เขาชวนเราไปคาราโอเกะ เนี่ยเหี่ยวเหี่ยวกับยูอ่ะชวนเราไป
ค่ะ
ฉีดได้ฉีดแล้วอะเข้าใจปะ
คาราโอเกะอ่ะ
เออ
เราไม่ชอบเลยอ่ะ
เอออยากจะแบบหน้าเด้งอยากจะหน้าตึงนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าเมนู
ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊าย
ง่าย
เออ
บาย
ๆสามอย่าง
อะไร
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เมนูแรกไม่น่าเชื่อ